โอ้ย ไฟลุก หูฉลามน้ำแดง เกี๊ยวซ่า โอ้ น่ากินมากเลย อาหารทะเลเยอะ
เอาร้านไหมคะทำร้านเลยพี่หวานอร่อยค่ะพี่
อันนี้เป็นถนนเยาวราชค่ะ เรามาทานหัวลำโพงค่ะ เราจะเข้าไปจอดรถในซอยนี้ค่ะ จะมีลานจอดรถค่ะ
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ นีน่าค่ะ วันนี้มาเดินเล่นเยาวราช Chinatown ค่ะ ไปดูกันค่ะ ถนนเยาวราชอยู่ตรงนี้ค่ะ Chinatown เยาวราชค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินนะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะ อะไรอ่ะ
ติ่มซำ
เป็นซ้ำเหรอ โอ้แต่เขาไม่มีลูกเนาะ มีรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์อยู่แถวนี้นะคะ เอามารถเมล์ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นโรงแรม โรงแรม Chinatown พวกร้านอาหารจะอยู่สองข้างฝั่งถนนค่ะ แล้วฝั่งนู้นก็มี อันนี้น่ามาประมาณหกโมงเย็นนะคะ ร้านขนมปัง ปังเยาวราช เดินไปดูกันนะคะ นาก็ไม่ได้มาตั้งนานแล้วค่ะ อันนี้มาก็ประมาณหกโมงเขาจะตั้งร้านนะคะ ไอติม เขาก็จะมานั่งกินกันแบบนี้ ร้านอาหารเยอะแยะเลย หมูย่าง หมูสับ ห้าสิบบาท เกี๊ยวกุ้ง ของกินเยอะแยะเลย เกี๊ยวซ่า โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ย ดูร้านนู้น โอ้ย ไฟลุก ปูฉลามน้ำแดง โอ้
ดูดูดูเขาผัดไฟแรงมากเลย ตรงนู้นเขาก็มีที่ให้นั่งกินได้นะคะ ถนนยาวไปนู่นเลยค่ะ เราก็ต้องเดินนะคะ ร้านก็มีเยอะค่ะ
นี่ของกินเยอะแยะเลย เอ๊ะ ขนมปังร้านดังเหรอ อุ้ย โอ้น้ำผลไม้น่ากิน
คนเยอะมากเลยค่ะ
นี่เขาต่อคิวกัน อะไรไม่รู้แต่คนเต็มไปหมดเลย อันนี้ไงร้านขนมปัง
ร้านขนมปังเจ้าอร่อย Yaowarat คนต่อคิวกันยาวมาก
ต่อคิวแน่นมากเลย
ร้านนายจุ้ยเจ้าเก่า Yaowarat ดูน่ากินมากเลยค่ะ
หมายหนึ่งก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวของน่ากินทั้งนั้นเลย
ตรงนี้เป็นบะหมี่เป็ดย่างค่ะ น่ากินมากเลย
คนเยอะ ของกินก็แน่นมากเลยของกินร้านเยอะมาก นี่ดู อ๋อตรงนี้ก็มีพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะ ดูของกินเยอะแยะเลยอะ
ร้านขนมหวาน ที่นี่มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ดูผลไม้ น้ำผลไม้น่ากิน
ลองได้พี่ อร่อยชิมก่อนนี่หวานอร่อยนี่ลองชิมได้
ไม่ไม่เป็นไร
อร่อยนะ
เกาลัด
หวานอร่อยพี่
เปล่าร้านไหมคะทำร้านเลยพี่หวานอร่อยค่ะพี่ลองชิมได้ค่ะ
พวกขนมก็มี
นายกบอกว่าให้เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศาประหยัดแอร์
เอาละไหมคะ
ผลไม้น่ากิน
เอาละไหมคะหวานอร่อยจ้าต่อไหมของเกาหลีนะ ลูกใหญ่สวย อร่อยครับ
เกาลัด
เอาละไหมคะอร่อยครับ เอาละไหมคะอร่อยครับ
วันนี้นะก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา จะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นของกินเยอะแยะเลย ของกินเยอะมากเลยค่ะ เกาเหลาเลือหมู เดินเข้ามาข้างในซอยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็น่าพาไปดูข้างนี้นะคะ
ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าขาย ที่นี่ส่วนมากก็จะมีแต่ของกินนะคะ
คนก็เยอะมากค่ะ เราจะกินเราก็ต้องต่อคิวนะคะ หูฉลาม
อันนี้เป็นร้านขายอาหารแห้งพวกอาหารจีนค่ะ ขนมเบื้องไทย ไปดูตรงนู้นกันนะคะ
หูฉลามเยอะมาก
กลับบ้านได้เลยพี่ ปลาเมียก็มีอะไรนะครับนะครับพี่เย็นตาโฟต้มยำนะครับ
อืม
ร้านข้างใน ร้านเย็น
ถ้าเราจะกินเราก็ต้องต่อคิวนะคะ เขาต่อคิวกันยาวมากเลยค่ะ
เขาต้องต่อคิว ถึงจะได้กิน คนเยอะ อาหารทะเล ซอยนั้นนี้ก็มี ถ้าเราเดินเข้าไปก็จะมีพวกร้านอาหารเยอะ อืมอาหารทะเล
พี่คะเชิญเลยจ้า
อาหารทะเลเยอะ
ร้านขายพวกอาหารแห้งอาหารจีนค่ะ ผัดหมี่ดูน่ากินมากเลย อันนี้เราเดินย้อนกลับมาจะสู่ทางแล้วค่ะ เดินไปข้างหน้าก็จะมีเซเว่นค่ะ เรามาสุดทางแล้วค่ะ ปาท่องโก๋ปิ้งย่างร้านดัง Yaowarat ค่ะ ร้านนี้ขายดีขายอยู่หน้าเซเว่นค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ